คุณสามารถซื้อบัตรเติมเงินเกม Ragnarok ออนไลน์หรือเกมอื่นๆในค่าย EXE ในราคาพิเศษได้ง่ายๆเลย เพียงคุณ add ไลน์เจมนิทัศน์หรือ search เข้าไปใน Facebook นิทัศน์งามศรีตระกูล หรือหากจะเอาให้ชัวร์คุณก็โทรไปเลย 086-383-4993 โปรดระวังตัวปลอมนะจ๊ะ บัตรทรูก็มีขายเด้อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการ์ดต่างๆในเซิร์ฟ Jellopy เนี่ยที่ใช้ได้ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ คืออันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมหรือคิดว่าเอออันนี้ดีทำไมผมไม่บอกหรืออะไรนะ ก็คอมเมนต์ได้เลย มาครับผม การ์ดใบแรกครับที่ผมจะแนะนำก็คือการ์ดปิกกี้ใส่ของส่วนเสื้อปิกกี้นี่คือบวก Attack 10 แล้วก็บวก Strength 1 นะครับ ก็คือแน่นอน Attack 10 Strength 1 สำหรับพวก Sword Archer โจรโอเคเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะ หรือจะเป็นอโคสายบูก็ใส่ได้นะครับผม ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะปิกกี้ อันนี้เรื่องราคาต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เดินตลาดแล้วช่วงนี้ ส่วนการ์ดใบที่ 2 ครับ นั่นคือการ์ดโยโย่บวก Perfect Dodge ซึ่งค่า Perfect Dodge เนี่ยสำหรับอาชีพที่สายโจรอย่างเงี้ย บางทีอัพ AGI เยอะแล้ว Attack Speed อาจจะไม่เพิ่ม เพราะว่าใส่ประดับโจรอาจจะไม่เพิ่มแล้วก็เลยมาใส่ประดับโยโย่แทนทำให้หลบได้ง่ายขึ้น เพราะว่าต่อให้เราฟรีเยอะแค่ไหนครับผมมันก็ยังมีโอกาสอีก 5%ที่จะทำให้เราโดนโจมตี เราต้องอาศัยค่า Perfect Dodge เนี่ยแหละมาช่วย แล้วก็การ์ดใบต่อไปครับผมการ์ดคลิมมี่หรือการ์ดเทเลนั่นเองครับ การ์ดนี้เหมาะสำหรับทุกอาชีพเลยก็ว่าได้นะ ที่แบกน้ำหนักไม่เกิน 50 คือพกแทน wing นั่นเองครับผมสามารถให้เรา teleport ได้มี skill teleport level 1ก็ไม่ต้องพก wing เลยก็ว่าได้แต่ยกเว้นบางแผนที่นะครับ ที่มันไม่สามารถ teleport ได้ ซึ่งใน patch นี้มันยังไม่ค่อยมีแผนที่ในการเก็บเลเวลที่ไม่สามารถ teleport ได้นะ แล้วการ์ดโยโย่กับการ์ดคิมมี่เนี่ยใส่ที่เครื่องประดับนะครับ ทั้ง 2 ใบเลย แล้วการ์ดใบต่อไปครับผม การ์ดลูกหมู มีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun เมื่อโจมตีทางกายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 5 แน่นอนครับ การ์ดนี้เป็นอีกหนึ่งการ์ดสถานะที่ค่อนข้างโกงนะ เพราะยังไงถ้าเกิดมอนตัวไหนติด stun ก็ตามเนี่ยคือโหดอะ่ะ คือเราจะแบบฆ่ามอนได้โดยเราไม่ต้องโดนมอนตีนะ แล้วพอติด stun เนี่ยเราก็สบายยิงชิวๆหรือตีชิวๆได้เลยนะ การ์ดใบนี้เนี่ยจากที่ผมแนะนำมาทั้งเซตเนี่ยใบนี้น่าจะเป็นใบที่แพงที่สุดละ น่าจะอยู่เกือบ 800-900K อันนี้ไม่แน่ใจตามที่บอกไป การ์ดลูกหมูนี่ใส่ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็การ์ดใบต่อไปครับผม การ์ดไม้แดง ใส่ส่วนหมวกนะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ยกูใส่ Deviling หมวก Deviling แล้วกูไม่รู้จะเอาการ์ดไปใส่อะไรดี การ์ดกล่องก็ไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าเราตีมอนทีละตัวแม่งก็ตกยาก ถ้าเกิดสำหรับสายอาชีพ mage หรือสายอาชีพพวกสายฟาร์มที่จะใช้เด้ง mana ผมแนะนำการ์ดไม้แดงเลยครับ บวก INT 2นะ มัน น่าจะดีที่สุดสำหรับตอนนี้แล้ว หรือไม่ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่ Deviling มันอาจจะเฮ้ยขอการ์ดมันกากเกินไปก็ไปใส่เป็น hat ธรรมดาก็ได้ครับ ไว้สำหรับ Acolyte ตัว sup อะไรอย่างนี้ให้ mana เยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะ เวลาเด้ง SP จะได้เด้งไวๆ max mana ก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วย การ์ดใบต่อไปครับผมการ์ดคอนดอร์ บวกฟรี 10 มันเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่ดีรองมาจากวิปเปอร์ก็คือวิปเปอร์บวกฟรี 20 ใช่ไหมแต่ราคาแม่งค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าการ์ดเฮมก็ยังไม่มามีแค่ใน gift ชั้น 3 กับ map เรือล่มใช่ไหมวิปเปอร์ บวกกับว่า ไม่ค่อยมีคนเหมือนอาจจะมีคนไปล่าก็ได้ หรืออาจจะความต้องการสูงก็ได้นะครับและหลายคนอาจจะคิดว่าอยากได้ฟรีทำไมไม่ใส่เสื้อกล้ามเกงในครับผมก็บางทีนะครับเราอาจจะต้องไปในสถานที่ที่ มันจะต้องใช้การ์ด ประจำธาตุแบบอาจจะต้องไปใส่เสื้อไฟ ใส่เสื้อแม่มด ใส่เสื้อน้ำใส่เสื้อลม ใส่เสื้อดินอะไรอย่างนี้เราก็ไม่สามารถใส่เสื้อกล้ามเกงในได้ หรือถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นก็ต้องเจาะรูกางเกงในซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะการ์ดคอนดอร์ก็อาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ และราคาไม่แรงด้วยนะ จะไปซื้อวิปเปอร์ก็ไม่ไหวให้แม่ราคาแพง การ์ดอีกใบครับผมการ์ดชอนชอนใส่ส่วนรองเท้าการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยครับผม บวกฟรี2 AGI 1ราคาไม่แพง เป็นการ์ดที่เหมาะกับทุกอาชีพเลยนะ ถ้าใครอยากได้ค่าหลบไม่ว่าจะเป็น Sword Archer Mage Acolyte หรือแม้กระทั่งพ่อค้าก็ตาม แล้วก็โจรด้วยเหมาะหมดเลย การ์ดต่อไปครับผมการ์ดปูป้าเป็นอีกหนึ่งการ์ดยอดนิยมครับสำหรับสายอาชีพพวก Aco Sword ที่ไม่ต้องใช้หรืออาจจะเป็น mage ก็อาจจะใช้อาชีพนี้ การ์ดปูป้าทำอะไรได้ก็คือบวก max HP 700 ซึ่งสำหรับคลาสหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับผม เพราะว่าเราจะไปใส่การ์ดไปโกะถามว่าดีไหม ถ้าไม่ใช่ Sword ไม่ใช่พ่อค้าหรือไม่ใช่อาชีพหรือไม่ได้อัพ VIT ใส่ไปโกะมัน ไม่ค่อยคุ้มครับ เพราะว่ามันได้เลือด 10%บางทีเลือดยังไม่ถึง 7,000 เลย แม่งได้ไม่ถึง 700 นะ ก็ประมาณนี้ และการ์ดใบต่อไปครับ ใกล้จะหมดแล้ว นั่นก็คือการ์ดหมาดำ หมาดำเนี่ยมันดียังไง ซึ่งผมบอกเลยครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นๆนะ ที่ไม่ใช่เซิร์ฟเนี้ย การ์ดหมาดำเนี่ยแม่งจะต้องแพง แพงแบบแพงจริงๆอ่ะ แต่เซิร์ฟเนี้ยเพื่อนหลายๆคนอาจจะคิดว่า อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นคลาสหนึ่งใช่ป่ะ ถ้าไม่ใช่ Sword หรืออาชีพที่เลือดเยอะหรืออัพ VIT มันไม่คุ้ม เพื่อนๆอาจจะคิดเฮ้ยใส่ Alarm ดีกว่า อย่างน้อยได้เลือดตายตัวแต่ หมาดำอะครับผม กับอารามอ่ะมันต่างกับปูป้าที่ว่าปูป้ากับเปโกะมันบวก 10% กับ 700 ใช่ไหมซึ่ง 10% เนี่ยถ้าอยากได้ 700 อ่ะ เราต้องมีเลือดมากกว่า 7,000 แต่อารามเนี่ยมันแค่ 300 คือเลือดเนี่ยเราเนี่ยยิ่งเก็บไปสูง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 และอัพวิทแบบติดปลายนวมเล็กน้อยยังไงเลือดก็ 3,000 แน่นอนนะแถมยังได้ AGI อีก 1 ซึ่งถ้าเป็นพวก archer โจร sword หรือพ่อค้าเนี่ยผมว่าเอา AGI อีก 1สำหรับ patch นี้มันโอเคกว่านะ แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายครับผม การ์ดหมาเน่า เป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมครับ เพราะบวกทั้ง Max HP แล้วก็ Max HP 8% ก็สามารถใช้กับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ใช้ได้สายฟาร์มอาจจะใช้อาชีพนี้ก็ได้เพราะแบบอยากให้ mana เยอะๆ เด้ง mana แล้วก็มาเด้ง mana แล้วแบบเต็มทีนึงเยอะๆ หรือแบบปั๊มบูแล้วก็ไปปั๊ม store แล้วก็ max ได้เยอะๆ หรือไม่ก็โอน HP ได้เยอะๆสำหรับตัวแต่งงานนะ ราคาของหมาเน่านี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เดินตลาด อันนี้ครับผมกับการ์ดที่ผมมาแนะนำคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีใบไหนเนี่ยที่คิดว่าเออเจ๋งไปได้แบบทุกๆไอแบบไปได้หลายที่แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงก็มาแชร์กันได้ครับ ข้างล่างคอมเมนต์นี้เลยนะ ถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย